โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา ขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ด้วยการแสดงชุด ฟ้อนจุมบุปผามาลาสะหรี ป๋ารมีฮ่มเกล้า เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ การแสดงชุดนี้ออกแบบและประดิษฐ์ท่ารำในรูปแบบของนาฏศิลป์พื้นบ้านล้านนา ถ่ายทอดการแสดงเชิงสัญลักษณ์โดยการใช้ดอกไม้ ห้า ชนิด ที่สื่อความหมายน้อมบูชา และแทนความสำคัญในด้านต่างๆ ดังนี้เจ้า ดอกจำปี แตนการบูชาเทิดไท้พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ดอกบัว แตนการบูชาน้อมพระคุณแม่ของแผ่นดิน ดอกบัวระวง หรือดอกพุทธรักษา แตนการบูชาพระป่อฟ้าแห่งเจ้าไทย ดอกสารภี แตนชาวพะเยาน้อมใจ แสดงความจงฮักภักดี ถวายสักการะบูชา และดอกมะลิ แตนการบูชาพระคุณแม่และแม่แห่งแผ่นดินเจ้า การแสดงได้นำท่านาฏศิลป์ไทย และนาฏศิลป์พื้นบ้านล้านนา มาประยุกต์ใจให้สวยงาม สื่อความหมายแตนความสำคัญตามบทเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ตอนท้ายของการแสดงได้นำกรวยดอกไม้ล้านนา หรือกรวยดอกไม้ใส่ดอกมะลิเพื่อเป็นการบูชาคุณแม่แห่งแผ่นดิน มาประกอบการฟ้อนเพื่อถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาเจ้า รายชื่อนักแสดง หนึ่ง เด็กหญิงทัชภาคฤทธาพรหม สอง นางสาวบันทิตา สัสดีแพง สาม นางสาวพิชยาจันทประยูร สี่ นางสาวสุภาพิชชัยลังกา ห้า นางสาวชยามาศบัวแดง หก นางสาวปิ่นมณีวีเกต และเจ็ด นางสาวพัชราพรดาวนภาสิริเจ้า อำนวยการแสดงโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยันบุญยรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา อาจารย์ผู้ฝึกซ้อมและควบคุม หนึ่ง อาจารย์อรินทร์พูนเกษม สอง อาจารย์พิสารเครือฤทธิ์ สาม อาจารย์สริยาหงส์ยี่สิบเอ็ด สี่ อาจารย์อธิพงษ์สัทธรรมนุวงศ์ และห้า อาจารย์ณัฐยานีธนาฤทธิ์เจ้า ผู้ออกแบบและประดิษฐ์ท่าฟ้อน อาจารย์อรินทร์พูนเกษม ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกาย อาจารย์สุรชัยคำสุ และผู้ประพันธ์บทร้องและทำนองเพลง อาจารย์ธีรวัฒน์ มื่นทา ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้ณบัดนี้เจ้า
ยอมือสิบนิ้ว กายกิ้วเกศา พระแม่มารดา ราชินีเป็นเจ้า สถิตเหนือห้อม บรมเกศเกล้า ฮือผองปวงเฮาไพร่ฟ้า พระปารมีสีใสสง่า เบ่งบานตัวหน้า นคร อวนเจิญเก้านาง ผู้เพิ่งเกสร ยอชุลีกร ถวายองค์แม่เจ้า ถวายองค์ แม่เจ้า น้อมดอกไม้ หอมดอกจำปี ขอชุลีพระบารมี เกลิกฟ้าพระบารณียกิจตัวลา เจ้าประชา ลือเมืองสถิตกันกรุง รุ่งเรืองพระเกียรติประเทือง น้อมดอกบัวซ้อนใบ น้ำพระทัยยนยินพระแม่ ของแผ่นดินน้ำระบินยิ่งแล้วสู่พระขวัญ ยิ่งแก้วใสผ่องแผ้วพระคุณลูกขอ เทิดทูนพระผู้ทรงบุญหนุนกำ น้องบัวระวง เลิศล้ำบุญห่มโพคำโพ ทองพระท่านทรง คุ้มครองตัวหนแห่งห้องธานีพระตนเจ้า จักรีพระบารมีเลิศล้นพระปุญญามหาปวงชนเป็นมิ่งมงคลเตียงตา น้อมดอกสารปีถวายความดีกายเก้าของผู้ข้า หมู่เฮาเมืองพะเยาเมืองพะเยาแส่ซอง ร่วมหมู่พี่น้องสรรเสริญอวนเยินขอทรงพระเจริญไปเหมือนยิ่งยืนนาน น้อมมะลิ ช่องามศิรการวานไว้ พระแม่ของเจ้าไทยเทิดไทยพระมารดา หอมหอมพระคุณ คุณพระบุญญา รวมมวลบุพา มาลาหมื่นลี น้อมบูชา องค์พระราชินี เบญจ มาลีปารมีล้นเกล้า